แน่นอนครับว่าร้านเปิดมานานแล้วครับก็ถึงคราวนะครับที่ได้มาแวะร้านซูชิเจ้าดังที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่าง Katsu Midori นั่นเองนะครับโดยร้านนี้ครับเป็นร้านซูชิที่มีทั้งแบบสายพานกับสั่งแบบแท็บเล็ตนะครับแน่นอนว่าโอ้โหเนื้อปลานี่ชิ้นใหญ่เต็มคำมากๆเลยนั่นเองนะครับโอ้โห แน่นอนครับ ใหญ่เบิ่มๆมากๆเลยครับนี่งับเข้าไปนะครับโอ้โหยังยัดไม่ได้เต็มปากแต่อร่อยมากๆเลยครับนี่ครับดูโอโทโร่ซะก่อนครับโอ้โหชิ้นเบิ่มเทิมเลยนั่นเองนะครับมา เนื้อลายสวยมากครับมาลองชิมสักหน่อยแล้วกันอืม แม่ อร่อยเด็ดจริงๆครับแน่นอนเพราะดูแม่ผมสั่งนะครับโอ้โหแม่ผมสั่งมาเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่กันนะครับที่นี่ก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนอกเหนือจากซูชิด้วยนั่นเองครับไม่ใช่แค่นั้นครับที่นี่ยังมีเมนูโปรโมชั่นนะครับที่เรียกได้ว่าแบบโอ้โหเชฟนะครับแล่ปลาสดๆเสิร์ฟเป็นซูชิเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าโอ้โหคำหนึ่งเด็ดนะครับจัดอีกคำหนึ่งเลยครับแน่นอนว่าพี่สกีกินไปก็โอ้โหเด็ดไม่แพ้กันนั่นเองนะครับไม่รอช้าครับแม่ผมสั่งเมนูอีกเมนูนึงครับที่แบบอื้อหือ แม่เรียกได้ว่ามีการ entertain นะครับถึงโต๊ะเลยนั่นเองนะครับถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับก็คือเมนูพานาคอตต้าแมวเหมียวอันนี้ครับที่บอกได้เลยว่าโอ้โหแค่หยิบจานที่มาก็เด้งดึงเด้งหนึ่งแล้วนั่นเองครับโดยรวมประสบการณ์การมา Katsu Midori ครั้งแรกผมค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆนะครับโดยเฉพาะพุดดิ้งอันนี้นั่นเองนะครับ